วันนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับการคัดเลือกแม่ตัวรับนะครับที่ เราได้ยินกันนะครับใน เฟซใน YouTube ที่บอกว่า ทำ IVF นะครับว่าเขาทำกันยังไง อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกนะครับครับลุงพี่ครับแม่ตัวรับที่ดีเนี่ยเราเราควรเลือกยังไงครับถ้าเราอยากจะทำเป็นตัวรับนี่
แม่ตัวรับสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับที่ราคามันไม่สูงมากแล้วก็คะแนนร่างกายก็ ประมาณ สามจุดห้า ขึ้นไป
ถ้าแบบภาษาบ้านๆใน สามจุดห้า ก็ยังไงครับลุงพิน
ไม่อ้วนมากก็คือกลางๆใช่
กลางๆนะครับเนาะ
เห็นซี่โครงนิดหน่อย กระดูกสันหลังนิดหน่อย อายุ ไม่มากเกินไปนะครับลูกหนึ่งลูกสองพอได้นะครับอายุยิ่งเป็นวัวสาวยิ่งดีนะครับอายุสิบแปดเดือนขึ้น
ถ้า อายุเยอะนี่มีผลอย่างไรครับ
เนื่องจากวัวที่เคยมีลูกมาหลายตัวแล้วนะครับปีกมดลูกมันจะยานมันยาวนะครับฉะนั้นไอ้ปืนที่เราใช้นะครับไปปล่อยตัวอ่อนนะครับมันไปไม่ถึงปลายปีกมดลูกนะครับมันก็จะมีปัญหาต่อการฝากด้วยนะครับผม
งั้นก็เป็นวัวสาวๆนะครับลุง
มีผลต่อการฝาก วัวสาวนะครับอ้อๆนะครับกำลังดีเลย
หนี <laughs> เปิดซิงได้ไหมครับลุงตัวเปิดซิง
เอาเปิดซิงเลยครับ
ลุงพินครับวัวที่เรามา คัดคัดเลือกวันนี้คือเราผ่านขั้นตอนอะไรมาแล้วบ้างครับ
วัวชุดนี้นะครับเป็นวัวที่ถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับที่เราจะทำเป็นแม่ตัวรับนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำโปรแกรมนะครับการเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์เพื่อให้เขานั้นแสดงอาการเป็นสัตว์
ครับผม
นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะกำลังจะทำการเขาเรียกคัดกรองแม่ตัวรับนะครับโดยการตรวจ ซี แอล นะครับว่า ซี แอล นั้นมันสัมพันธ์กับตัวอ่อนเราไหมนะครับมันมันเหมาะกันไหมนะครับเราจะเอาเฉพาะตัวที่มี ซี แอล สวยๆนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นแม่ตัวรับในการฝากตัวอ่อนครั้งนี้
ให้ดูตัวอย่างนะครับเช่นวัวตัวนี้เราก็จะมาดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับหมอพิน
ตัวนี้ไม่มี
ตัวนี้ไม่มี ซีแอล
ไม่ตอบสนองต่อการเป็นสัตว์นะครับไม่ตอบสนองต่อการเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์
ก็คือตัวนี้ก็เป็นแม่ตัวรับไม่ได้ในรอบนี้ใช่ไหมครับลุงพิน
ใช่ครับ
นี่ก็สรุปว่าตัวนี้เราก็ได้ใช่ไหมครับลุงพิน
ได้ครับตัวนี้
เอ่อเรามาวัดขนาดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่ออะไรครับลุงพิน
ขนาดของเราจะได้กำหนดว่า จะได้รู้ว่า ซี แอล ของเรานั้น ไอ ซี แอล ของวัวเรานั้นมันอยู่ในช่วงระยะไหน
ครับ
เอาปะ
ก็จะเห็นว่ามีพี่หมอนะครับพ่นสเปรย์อันนี้เราพ่นเพื่ออะไรครับพ่อพิน
เป็นการ mark ตำแหน่งเขาเรียกระบุตำแหน่งนะครับไว้เป็นตำแหน่งที่เราจะฝากนะครับคือตัวนี้นะครับ ซี แอล อยู่ฝั่งขวาเราก็จะพ่นไว้ฝั่งขวา
เพื่อในวันฝากเราก็จะไม่ต้องมาซาวดูเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อความรวดเร็วเพราะว่าเราทำจำนวนเยอะครับผม เรามาต่ออีกตัวนะครับ ส่วนมากทำไมเห็นเป็นแต่ลูกผสมชาโลเล่ครับลุงพิน
เนื่องจากลูกผสมชาเล่มันจะถูกกว่าบามันบามันแดงที่เตะไม่ได้เลยครับราคาค่อนข้างสูง
อ๋อ อ๋อนี่ก็ถือเป็น
บามันขาวก็พอใช้ได้พอได้ได้
ลดต้นทุนไปด้วยเนาะลุงพิน
ใช่
ว่าอย่างที่เรารู้ว่าตลาดบาร์มันตอนนี้ ราคาก็ค่อนข้างสูงก็เลย อ๋อสรุปก็ไม่เกี่ยวกับพันธุกรรมเนาะลุงพินน่าจะเป็นเรื่องราคานะครับเนาะ
ใช่ครับเราควรเอาแต่แม่ควรเอาแม่วัวที่ มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกด้วยมาเป็นแม่ตัวรับ ครับสำหรับการคัดกรองแม่ตัวรับในฟาร์มนี้นะครับจากจำนวนทั้งหมดเมื่อกี้กี่ตัวนะ
สิบ
สิบตัวนะครับเราได้นะแม่ที่ เหมาะสมนะครับที่จะฝากตัวอ่อนได้เพียงสี่ตัวเท่านั้นนะครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันครั้นี้กับทีมงานสยามเวทเทค นี่ก็